เอาเรื่องเจ้าอโศกเนาะ เอาเอาเจ้าอโศกซะ เจ้าอโศกนี่เป็นยังไงแต่ก่อนก็โหดหลาย ฆ่าเนาะทำสงครามกับประเทศนั่นประเทศนี้โอ้ย ฆ่าคนนับบ่ถ้วนฆ่าพี่ฆ่าน้องเจ้าของก็พอแห้งละ เออ ผู้ใดขวางบ่ได้เจ้าอโศกในตัดคอทันทีหลด พอมาได้ฟังธรรมของอาจารย์น้อย อาจารย์น้อยนิโครธแสดงธรรม อัปปมโทอมตังปะทัง อาจารย์น้อยแสดงแค่เนี้ย พระราชาเนี่ยโอ้โหเลื่อมใสในศาสนาทันที ขอบูชาเนาะ กลับมานับถือพระพุทธศาสนา เนี่ย จะว่าย่อๆตัวนี้นะกลับมานับถือศาสนาแล้วก็ทนุบำรุงวัดวาศาสนามาอุปถัมภ์พระหกแสนองค์ ทุกวันทุกวัน แล้วนี่นะ ได้ถามเนาะ เอ่อได้ถามมันพระโมคคัลลีบุตรบุโมคคัลลีบุตติสสะเถระ ว่าพระธรรมพระเจ้ามีหลายบันไดขน้อย พระโมคคัลลีบุตติสสะเถระตอบว่า มี แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ ว่าสิ พระราชาองค์นี้นะ สละทรัพย์สมบัติเก้าสิบหกโกฏ ทันทีเลย เพื่ออย่างไรที่ เพื่อสร้างวัด สร้างวัด แปดหมื่นสี่พัน วัด ในพระนคร แปดหมื่นสี่พัน พระ แปดหมื่นสี่พัน นครทั่วชมพูทวีป แล้วก็สร้างเจดีย์ แต่ละวัดนะสร้างเจดีย์ แปดหมื่นสี่พัน เจดีย์ ใส่พันองค์ หมายความว่าอย่างที่ เมืองหนึ่งเมืองสร้างหนึ่งวัด สร้างเจดีย์พร้อม จะสิเด้ เงินจำนวนเก้าสิบหกโกฏ พร้อมด้วยสร้าง พร้อมด้วยสร้าง ไปเฮ็ด แล้วภายในสามปี พร้อมกันเลย แล้วก็ได้ทำการฉลองอย่างยิ่งใหญ่เลย นี่คือบูชาพระธรรมเนาะ พระธรรม แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ก็บูชาเฮ็ดเจดีย์บูชา แปดหมื่นสี่พัน เจดีย์ ตอนนี้อาตมาก็มีโครงการอยู่นี่ เฮ็ดพระบูชา แปดหมื่นสี่พัน องค์ กะวางซั่นแต่องค์น้อยๆเด้ล่ะน้อยๆเฮ็ดใหญ่บ่ได้เฮานะเฮ็ดองค์น้อยๆโอ้ยเว้าเรื่องหล่อพระเนาะก็นึกถึงหล่อพระก็เลยสิเว้าซั่นล่ะเนาะวันที่สามสิบ สามสิบ สามสิบเอ็ดเดือนนี้นะเดือนเดือนสามนี่จะมีการหล่อพระองค์ตื้อหล่อพระทององค์ตื้ออยู่ที่วัดบ้านนาดีเด้อสามสิบ สามสิบเอ็ดเสาร์อาทิตย์นี่แหละถ้าท้ายเดือนนะสามสิบ สามสิบเอ็ดจะมีการหล่อพระเจ้าองค์ตื้อเป็นพระประธานอยู่ที่เจดีย์ผู้ใดมีศรัทธาอยากไปร่วมเนาะร่วมเอาบุญก็เชิญเนาะเดี๋ยวหาสิว่าบ่บอกอีกเด้นะเอาเว้าเรื่องพระก็ได้เว้าไปแล้วเนาะเนี่ยเจ้าอโศกนี่ยังบ่พอแค่นั้นเด้ส่งสมณทูตเนาะไปแต่เมืองต่างๆทั่วโลกส่งพระอรหันต์น่ะนะไปเผยแพร่ศาสนาสายเฮานี่พวกประเทศแถวอ้อมแอมนี่พระโสนอุตระเด้โสนอุตระฮู้ได้ยังไงวะติไปเบิ่งอยู่ธาตุหลวงรถเจ้าอโศกในเวลาที่ทรงพระไปนี่เพิ่นจะเขียนนี่เอาแผ่นหินมาเขียนเยธัมมาเหตุปภวาเตสังเหตุงตถาคโตเตสัญจะโยนิโรโทจะเอวังวาทีมหาสมโนเพื่อที่เอามีอันนี้เอาไปบรรจุอยู่ในธาตุหลวงนี่นะมีเป็นโตหนังสือของอินเดียเนาะอยู่นครปฐมประเทศไทยพระปฐมเจดีย์มีอยู่ที่อันยังกุ้งสเวตกองก็มีมีอยู่ทั่วไปหมดเลยทั่วโลกเลยแผ่นศิลาจารึกอันนี้นะแปดหมื่นสี่พันองค์เนาะเจดีย์เนาะแล้วก็ทรงพระไปเผยแพร่ศาสนาศาสนาเลยยืนยาวมาฮอดเฮาเดี๋ยวนี้นี่ก็ย้อนเจ้าอโศกสนับสนุนศาสนาเผยแพร่ศาสนาเออแล้วก็ได้อุปถัมภ์ค้ำชูศาสนาพระหกแสนองค์แต่ละมื้อนะอุปถัมภ์ผู้เดียวเจ้าอโศกนี่เด้แล้วทำสังคายนาครั้งที่สองเป็นเจ้าภาพจัดงานสัมมนาอันสมมติสัมมนาสังคายนาครั้งที่สองย้อนยังว่าที่ย้อนบูชาธรรมเด้อนี่เด้อย้อนบูชาธรรมฉะนั้นเนาะเอาเว่าเรื่องนี้ขึ้นมาก็คือว่าอยากให้ออกตัวนิยมเห็นคุณค่าบัณฑิตกรเพิ่นเฮ็ดจังไดแล้วท่านเหล่านั้นนะเจ้าสุตโสมเป็นจังได เป็นพระพุทธเจ้าเฮานี่เด้ ปรินิพพานแล้ว จนโพธิสัตว์ บูชาธรรมเนาะ ก็เป็นพระอรหันต์ไปแล้วเป็นองคุลิมาน เนาะเป็นพระองคุลิมาน บัดนี้เจ้า เจ้าสังฆจักรนี่นะ เป็นพระศรีอริยเมตไตรโพธิสัตว์จะมาตรัสรู้ในอนาคตนี้ เจ้าอโศกนี่ก็ได้บรรลุธรรมไปแล้ว เนี่ยคนที่บูชาธรรมเคารพพระธรรมเนี่ยนะ มีมรรคผลเป็นเบื้องหน้า เนาะฉะนั้นเราขอให้พวกเราตั้งจิตตั้งใจ เคารพพระธรรมบูชาพระธรรม เหนือชีวิต เนาะ เหนือชีวิต ฮักศีลฮักธรรม เป็นสรณะแก่นสาร บ่ให้สนใจเรื่องอื่น บ่ให้ไปต้องไปนับถือลัทธิอันใดอีกแล้ว พระธรรมมันมีมีค่าสูง เนาะรัตนไตรเนี่ยมีค่าสูง เราบ่ต้องไปนับถือผีสางคางลายบ่ต้องนับถือลัทธิอันใดอีกแล้ว เนี่ย ประเสริฐเลิศล้ำที่สุด วันนี้มาเว้าถึงพระพุทธเจ้าเฮาอีกเนาะ จะเว้าตอนที่เพิ่นตรัสรู้แล้ว เอาย่อๆว่า เป็นวันพระ สิบห้าค่ำ อยู่ในวัดนี่เพิ่นจะมีการแสดงธรรมเด้ วันนั้นเป็นพระนันทกะแสดง พระพุทธเจ้าได้ยินเนาะ ได้ยินพระนันทกะแสดงธรรม ก็เลยถามพระอานนท์ว่าอานนท์ผู้ใดแสดงธรรมคือมวลแท้ พระอานนท์ก็เลยบอกว่าพระนันทกะขน้อย ตถาคตจะไปฟังธรรมบ่ท่าน เมื่อรู้ไหมตู้ พระพุทธเจ้าจะไปฟังธรรม โอ้โห บ่แม่นธรรมดาได้นี่เด้ เว้าแล้วก็ไปอีหลี ไปเนาะ พระอานนท์ก็นำไปเนาะนางนำก้นไปพระพุทธเจ้า ศาลามันเป็นศาลามีประตูเด้ ประเทศอินเดียอาจจะเป็นประเทศที่หนาวเนาะเขาเลยปิดประตูหน้าต่างมืด มันจะหนาวสูงเนาะ พระพุทธเจ้าไปฮอด เพิ่นแสดงธรรมอยู่ พระพุทธเจ้าก็เลยหยุด บ่เข้าไป ยืนอยู่ข้างประตูหั่น ฟัง อยู่ พระนันทกะเถระนี่ก็พูดของแท้ของจริงองค์นี้นะ เทศตั้งแต่หัวค่ำจนแจ้งโคโลเลย ปาโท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  เสียงสาธุการสาธุสาธุตลอดองค์นี้เทศเก่งองค์นี้นักเทศตัวจริงเสียงจริงเลย เทศเก่งหลาย พอปฐมยาม หัวค่ำเนาะผ่านไป พระอานนท์ก็บอกว่าพระองค์ ปฐมยามผ่านไปแล้วข้าน้อยขอพระองค์จงไปพักผ่อนทอดข้าน้อย บ่ไป ฟัง ปัจฉิมยาม เออมัชฌิมยามเที่ยงคืน เนาะ พระอานนท์ก็บอกว่าขอนิมนต์พระองค์ไปพักผ่อนข้าน้อย พระพุทธเจ้าก็ยังยืนอยู่ จนฮอดใกล้สิแจ้ง พระอานนท์ก็บอกว่าตอนนี้ปัจฉิมยามใกล้สิผ่านไปแล้วขน้อยขอพระองค์จงไปพักผ่อนนิมนต์องค์พระองค์ไปพักผ่อน พระพุทธเจ้าก็บ่ไปก็ยืน จนแจ้งโคโล เอวังก็มีด้วยประการศนีวสันองค์นั้นนะป๊าดโธ่ เทศขดอกกระเดียวบ่ไปไส นั่งเทศอยู่ตั้งแต่หัวค่ำจนแจ้ง ผู้ฟังก็บ่ไปไสคือกัน บ่ไปยังไงล่ะปิดประตูหน้าต่างเหมือนเนาะ <laughs> พอเนาะ สาธุสาธุพอเทศจบสาธุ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 พอเด็กก็ได้ เปิดประตูออกมาพระพุทธเจ้ายืนอยู่โอ้โห ตาย เพิ่นมันตะโดดแล้วบ่ฮึเนี่ยโอ้นิมนต์พระองค์ นิมนต์เพิ่นเข้าไปเนาะ ไปประทับนั่งอยู่บนอาสนะ ผู้ใดก็โธ่พระองค์มาเสด็จมาโดนแล้วบ่ขน้อย พระพุทธเจ้าบอกมาแต่หัวค่ำว่าซั่นตาย เป็นอย่างพระพุทธเจ้าบ่เข้าไปแม่ออก ฮะ คือบ่บุกเข้าไปโลดแสดงธรรมกันยาเข้าไปเลย เพียงไหน ย่านว่าเป็นเพิ่นเข้าไปแล้วคนจะลุกขึ้นแม่นบ่โอ้ยพระพุทธเจ้าเสด็จมาแล้วเด้อเตรียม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  ผู้ใดก็สิลุกขึ้นมาเนาะ ลุกขึ้นมาต้อนรับพระพุทธเจ้าองค์ที่เทศก็หยุดเทศโดดลงธรรมะนั่นบ่ล่ะ เออ ก็ที่มากราบมาไหว้มาก็ที่เสียการฟังธรรมพระพุทธเจ้าบ่ยอม บ่ยอมให้เสีย แล้วพระนันทการก็มาโอ้ยข้าน้อยขออดโทษขอให้พระองค์อดโทษข้าน้อยแด่ข้าน้อยบ่ฮู้ ถ้าบ่นึกว่าพระองค์สิมา เออพระองค์คงจะเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าเนาะข้าน้อยเนาะ พระพุทธเจ้าเพิ่นตรัสว่าจั่งใดไม่ออก ถ้าท่านเทศอยู่ตลอดหนึ่งกัปตถาคตก็จะยืนฟังอยู่นี่ตลอดหนึ่งกัป บ่ลุกเลย บ่ไปเลย บ่ว่าแต่คืนเดียวเท่าไปหนึ่งกัปก็หนึ่งกัปเลยเอา หมายความว่าหมายความว่าเคารพพระธรรมอย่างสูงสุดเลย แม้แต่เป็นพระพุทธเจ้าแล้วก็ตาม ก็ยังเคารพอยู่คือเก่า ตอนเพิ่นตรัสรู้ใหม่ๆไม่ออก ตอนอยู่ต้นอาสาอาชะปารานิโคตโอ้คอแห้งเนาะดื่มน้ำจังนั้นก่อนเด้อ เสียงบ่ค่อยม่วนปานใด เป็นข้างๆวะ อืม น้ำมันบ่ค่อยหล่อลื่นปานใด เอาต่อเนาะ ตอนเพิ่นตรัสรู้ใหม่ๆไม่ออกไปอยู่ที่ต้นอาสะปารานิโคต เพิ่นมีความคิดว่าเออทุกขังโขอาคารโว อปริโสวิหารติ เพิ่นบอกว่า บุคคลที่เกิดมาเนี่ยนะ บ่มีที่เคารพบ่มีที่อยู่ที่อาศัยเป็นทุกข์เนาะ ทุกขังโขอาคารโวเป็นทุกข์ เฮาจะไปอาศัยสมณพราหมณ์องค์ใดเนาะอยู่ แล้วก็มาพิจารณาเบิ่งทั่วโลกเนี้ยบ่มีสมณพราหมณ์ผู้ใดจะมีศีลมีสมาธิปัญญาเกินเพิ่นบ่มีอีกเลยบ่มีแล้วก็ได้พิจารณาย้อนหลังว่าพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆเพิ่นเฮ็ดแนวใดก็ได้พบว่าโอ้พระพุทธเจ้าองค์ที่ผ่านมานี่นะในอดีตนับบ่ได้เพิ่นเคารพพระธรรมนี่นะฉะนั้นเฮาก็สิเคารพพระธรรมอาศัยพระธรรมอยู่เพิ่นว่าสัพเพธัมมะสัทธมะคลุโนพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์เกิดมาในโลกนี้เคารพพระธรรมทั้งที่ผ่านไปแล้วก็ดีปัจจุบันก็ดีและอนาคตก็ดีจะเคารพพระธรรมเพราะพระธรรมนี่เป็นยังไงจึงเคารพเป็นอย่างพระพุทธเจ้าจึงเคารพพระธรรมเพราะพระธรรมนั่นเฮ็ดให้เพิ่นเป็นพระพุทธเจ้าเฮ็ดให้เพิ่นหมดกิเลสแม่นบ่แน่แน่เห็นบ่เป็นจังซั่นเด้ฉะนั้นเพิ่นจะเคารพพระธรรมเด้ผู้ใดแสดงธรรมก็อย่าเพิ่นจะเคารพเด้เคารพบ่แม่นเอ้ยจัวน้อยดอกแสดงบ่ฟังไอ้จัวใหญ่แสดงก็บ่ฟังครูบาหนุ่มบ่ฟังต้ององค์แก่ๆจังฟังจังคักหรือระดับญาทานญาเธอบ่แม่นจังซั่นเด้ขอให้เป็นพระธรรมพุทธเจ้าผู้ใดเทศกยาบ่แม่นธรรมของเขาเด้คำของพระพุทธเจ้าเด้เห็นบ่ล่ะธรรมของพระพุทธเจ้าแล้วนี่นะศาสนาอันตรธานแม่การต่อไปข้างหน้าพุ่นนะบ่มีคนจำพระธรรมบ่มีคนจะจำพระธรรมคำสอนพระเจ้าได้แม้แต่บาทหนึ่งเนาะคาถาหนึ่งมีสี่บาทบาทหนึ่งแปดคำบาทหนึ่งแปดคำสี่บาทเป็นหนึ่งคาถาบ่มีคนจำได้เนี่ยศาสนาเสื่อมถ้ามีเพียงคนเดียวถ้ามีเพียงคนเดียวนี่นะจำคาถาได้นี่นะชื่อว่าศาสนาปริยัติศาสนาพระเจ้ายังบ่เสื่อมเห็นบ่ล่ะแม่ออกแน่นอนบ่ล่ะฉะนั้นนี่นะเขาต้องทรงจำไว้อย่างน้อยๆสุดก็คือหนึ่งบาทเข้าไปหนึ่งบาทยาวปานใดที่ว่าให้ฟังเนาะอัตตาหิอัตโนนาโถหนึ่งบาทโกหินาโถปโรติยาสองบาทอัตนาสุทันเตนะสามบาทนาถังรปติทุลพังสี่บาทพอดีสี่แปดสามสิบสองสามสิบสองพยางค์เนี่ยแค่ได้น้อยๆเนี่ยนะสามารถเฮ็ดให้คำสอนพระเจ้าบ่เสื่อมนะปริยัติศาสนาบ่เสื่อมนะยังอยู่นะแต่ว่าตราบใดบ่มีคนจำได้นั่นน่ะอันตรธานทันทีเลยหมดเลยศาสนาพระเจ้าเสื่อมหมดเลยเป็นนั้นดิ แล้วด้วยความเคารพพระธรรมอีกเอาจังเรื่องนึงเนาะว่าสิลงแล้วยังบ่คักปานใดยังบ่แน่นเอาอีกจังเรื่องนึงปิดท้ายเรื่องนี้ก็เกี่ยวกับไม่ออกเด้อเกี่ยวกับไม่ออกโยมาปีหนึ่งว่าจะไปพระพุทธเจ้าได้จำพรรษาอยู่ที่พระเชตวันมาโดนแหละพระพุทธเจ้าวันเข้าพรรษาเอ้ยวันจะเข้าพรรษาพระเจ้าเสด็จออกจากพระเชตวันพร้อมด้วยพระสงฆ์หมู่ใหญ่ที่ไปจำพรรษาอยู่ต่างเมืองต่างวัดนางวิสาขาไปขออาราธนานิมนต์ขน้อยพระเจ้าก็บอกกลับเจ้าประเสนที่โกศลไปขอนิมนต์ขน้อยก็บอกกลับเจ้าประเสนนิมนต์ก็บอกกลับไผไผนิมนต์ก็บอกกลับย่างเสยอาณาถาบิณฑกาเศรษฐีกลับมาบ้านนั่งคอตกจมโอ้ยปีนี้บ่ได้ฟังธรรมแล้วพระเจ้าบ่อยู่บ่จำพรรษาแล้วพระเจ้าจะไปจำพรรษาเมืองอื่นแล้วจมจังซี่นางทาสีนางทาสีของอนาถาบิณฑกาเศรษฐีคุณพ่อจมมีหยังคะน้อยพ่อเศรษฐีจมหยังโอ้ยพระพุทธเจ้าพระเสด็จไปจำพรรษาเมืองอื่นแล้วเลยอีหล่าเอ้ยพอจะบ่ได้ไปฟังธรรมแล้วเป็นจังซี่เอาพ่อคือบ่มนเพิ่นมนแล้วเพิ่นบ่เพิ่นบ่ฮับเพิ่นบ่ฮับว่าซั่นเอาเดี๋ยวเดี๋ยวข่อยสิไปมนให้ว่าซั่นบาโธพี่ลึกขนาดเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวข่อยอันสิไปมนให้เด้อว่าซั่นโอ้ยอีนางเอ้ยนางวิสาขาก็มนแล้วเจ้าประเสนก็มนแล้วพ่อก็มนแล้วผู้ใดก็มนแล้วเพิ่นบ่ฮับดอกอย่าอย่าอย่าไปมันเมื่อยบ่บ่ข่อยข่อยสิไปมนเอาเอาเอาฟังให้ดีเด้อฟังให้ดีเด้อถ้าเจ้าสามารถนิมนต์พระพุทธเจ้ากลับมาจำพรรษาที่พระเชตวันนี่นะพอสิยกเจ้าให้เป็นลูกสาวให้เลิกความเป็นนางทาสีให้เป็นลูกสาวสิแบ่งทรัพย์ไปเป็นครึ่งนึงเอาไปรถถ้าบ่ฟังก็ได้แล่นเลยเจ้าเว้ยนางคนเนี้ยแล่นพระพุทธเจ้าไปไกลแล้วเนาะแล่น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 ไปขวางหน้าพระพุทธเจ้าขาปั๊บขวางหน้าทันทีพระเจ้าหยุดจึกหยุดทันทีเลยขออาราธนานิมนต์พระพุทธเจ้าพร้อมด้วยพระสาวกกลับขึ้นไปจำพรรษาอยู่ที่พระเชตวันขน้อยบ่มีข้าวตอกดอกไม้อย่างเลยมีแต่เนี่ยมือสิบนิ้วพระเจ้าถามทันทีเลยว่า นางถ้าตถาคตกลับไปจำพรรษานะเจ้าสิเอาหยังมาอุปถัมภ์บำรุงตถาคต เพราะนางก็ใส่เสื้อขาดๆเนาะ เป็นนางทาสีขาดๆจนๆเนาะ นางก็บอกว่าพระองค์ก็ฮู้อยู่แล้วว่าเขาน้อยเป็นนางทาสีเขาน้อยบ่มีหยังดอก แต่ว่า ถ้าพระองค์กลับไป จำพรรษาที่พระเชตวันข้าน้อยสิไปรักษาศีล ไปรักษาศีลตลอดพรรษาไปฟังธรรมรักษาศีลปฏิบัติธรรมตลอดพรรษาข้าน้อยพระเจ้าเสด็จกลับทันทีเลย เสด็จกลับเลย พระอรหันต์ทั้งหลายก็กลับนำพระพุทธเจ้า โอ้โหเป็นจังไดล่ะบัดเนี่ย แตกตื่นโกลาหล คน พระพุทธเจ้าเสด็จกลับแล้วพระพุทธเสด็จกลับแล้วบัดนี้แตกตื่นเสียงสนั่นหวั่นไหว นางคนนี้หลังจากมนต์พระเจ้าแล้วก็กลับบ้าน อนาถบิณฑิกาเศรษฐีถามว่า นาง อีนางทาสี เป็นไงล่ะไปมนต์พระเจ้าเพิ่นกลับมาแล้วเฮ้ย เป็นไปได้ยังไงวะ น่าสนใจแม่นบ่ล่ะเอ๊ะแล้วเว้าจังไดวะคือพระเจ้าคือกลับวะ มันก็พิลึกแท้วะคำเว้าของเจ้านี่นะ คำเว้าของเจ้านี่พิลึกแท้ เว้าแนวใดเนี่ยแม่นนี่หลีวะแม่นไปเบิ่งรถ แม่นนี่หลีคนแตกวุ่นๆดีใจทั้งบ้านทั้งเมืองเสียงสาธุสาธุสาธุสนั่นเมืองเลย โอ้โห นางก็เลยเว่าให้ฟังว่าเขาน้อยเว่าจริงจริงจริงโอ้โห เอาเลยมา เอาทันทีเลย ทำพิธีเลิกจากนางทาสซะ แล้วก็ยกมาเป็นลูกสาวมอบทรัพย์สมบัติให้นางว่างได้แหละแม่ ข้าน้อยบ่เอา ข้าน้อยขอบวชมื้อนี้ เอาเอาลงไปบาทเนี่ย พอจากเลิกจากความเป็นนางทาสีปั๊บ ให้เป็นลูกสาวปั๊บบอกว่าเอาขอเป็นขอบวชเป็นภิกขุณีมื้อนี้ วันเข้าพรรษาพอดี อนาถบิณฑิกาก็จัดกองหดกองบวชนอกกองบวชให้เลยบริขารแปดไปบวชในมื้อนี้เลย บวชแล้วเป็นยังไง บวชแล้วก็บ่สนใจนางนี่ปฏิบัติเร่งเครื่องเลยเด้ ปฏิบัติแบบเอาจริงเอาจังบ่ได้โดนบ่ทันออกพรรษาเป็นพระอรหันต์ พระพุทธเจ้าเนี่ยนะเพิ่นเคารพพระธรรมเด้ มีผู้ใดบอกว่าข้าน้อยอยากฟังเทศน์พระเจ้าจะแสดงให้ฟังเลย ข้าน้อยจะจำศีล พระพุทธเจ้าแสดงธรรมเป็นไงไม่ออก คนหนึ่งก็ แสดง คนทุกข์ก็แสดงคนมีก็แสดง เพิ่นว่าสิเด้ พระพุทธเจ้านี่นะบ่ได้เลือกคนบ่มีเลือกเลย คนระดับใดก็อย่าแสดงธรรมคือกันหมด มาตรฐานเดียว บ่มีเออแสดงคนทุกข์เอาแสดงธรรมดาบ่แม่นเด้เออแสดงคนมีเอาเอาแสดงหลายๆเด้ บ่ เพิ่นบอกว่ามือเพิ่นคือราชสีห์ ราชสีห์จับ จับตัวช้าง ก็ใช้กำลังขนาดนี้ ไปจับตัวหนู ก็ใช้กำลังทอจับช้างอ่ะล่ะ บ่มีคำว่าย่อหย่อน เนาะโพธิสัตตังโพธิสัตตานังหิ อ่าอาชิติระกะละนังนามนาทิ ขึ้นชื่อว่าการกระทำย่อหย่อนอ่อนแอกับพระโพธิสัตว์ทั้งหลายบ่มี บ่มีเลย ฉะนั้นเมื่อแสดงธรรมนะ แสดงธรรมผู้ใดก็อย่าแสดงเต็มที่เต็มร้อยเลย สมพอแล้วเนาะผู้แสดงให้ผู้ใดฟังก็บรรลุธรรมเอาบรรลุธรรมเอาเนาะ อาตมาก็บ่เคยแสดงธรรมให้ผู้ใดบรรลุจักเถื่อตัวเองก็บ่บรรลุ เนาะ คือหลวงพ่อเมื่อกี้เพิ่นเทศน์หลวงพ่อ นางยาทานงอนยาทานใหญ่เพิ่นว่า เอออาจารย์นี่ก็ซื้อเพิ่นน่ะ เพิ่นไปแสดงธรรมมันน่ะ เออไปแสดงธรรมให้คนนั่น คนขี้ลักบ่ ไปปุ้นเนาะไปปุ้นบ้านน้ำเขาเลยจับติดคุกหกปีว่าซั่นเด้ ออกมาจากคุก พ่อแม่พี่น้องก็เลยเออมึงบวชซะเป็นบักนอ เจอบักนอบวชซะบวชก็บวชบวชน้ำเพิ่นเนาะเพิ่นก็สอนกรรมฐานสอนศีลสอนธรรมให้สามเดือน ครบเออคือจะเป็นคนฮู้ผู้ดีแล้วว่าบัดนี้วะ เออเสกออกไปบ่ได้โดนไปปุ้นอีก โอ้เพิ่นบอกแนวนี้บ่ไหวเว้ยหมดละกู หมดละเสาเทศว่าซั่นเด้ เสาเทศละบัดนี้ หมดพุงละ ก็บ่ในหมายความว่าจังซั่นเนาะ พระพุทธเจ้าจะบ่ย่อท้อผู้ใดที่บรรลุบ่บรรลุก็อย่าเป็นอุปนิสัยได้แม่นบ่ล่ะ ชาตินี้บ่บรรลุก็อย่า ก็เป็นอุปนิสัยในชาติต่อๆไปได้ คนเฮามันสิเปลี่ยนได้ทันทีก็บ่แม่นบางคนก็เปลี่ยนได้บางคนก็เปลี่ยนบ่ได้ก็แล้วแต่แต่ว่าผู้ใดฟังธรรมแล้วผู้นั้นมีอุปนิสัยเด้ หลายๆเรื่องหลายๆรสที่เว้าให้ฟังมาเนาะก็ยังบ่จบดอกว่าแต่ก็เบิ่งโมงเบิ่งเวลาก็สิพอสมควรแล้วล่ะเนาะ เออยันไปเมาผู้เดียวนะ เมาผู้เดียวก็หมู่ก็สิว่าให้แล้วสิเทศกินแต่ผู้เดียวบ่สิว่าเนี่ยเนาะ ก็มื้อนี้ได้เว้าอีหยังไปได้ละออกตนญาติโยมอาตมาเว้าเรื่องหยัง ฮะ เว้าเรื่องหยังเนี่ย ที่เทศไปนี่นะ หัวข้อเรื่องที่ว่าเทศมื้อนี้เว้าเรื่องหยัง เห็นบ่ คักบ่ล่ะบัดเนี่ย เว้าเรื่องการบูชาเด้ ปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคลมุตตมัง เนาะ การบูชาบุคคลที่ควรบูชาเป็นมงคลอันสูงสุด บุคคลที่ควรบูชาคือไผ พระพุทธเจ้า พระธรรมนี่ ควรบ่ ควร พระสงฆ์นี่พระอริยสงฆ์เนาะควรบ่ ควรเห็นบ่ เป็นรัตนตรัยอันสูงสุด บูชาพระพุทธเจ้าก็ชื่อว่าบูชาพระธรรมและบูชาพระสงฆ์ บูชาพระธรรมก็ชื่อว่าบูชาพระพุทธเจ้าและบูชาพระสงฆ์ บูชาพระสงฆ์ก็ชื่อว่าบูชาพระพุทธเจ้าและบูชาพระธรรม แยกกันบ่ได้รัตนตรัยเนี่ย เพิ่นอุปมาเหมือนแก้วไม่ออก แก้วก็แก้วสามเหลี่ยมอะ รัตนตรัยในแก้วสามเหลี่ยมอยู่ในก้อนเดียวกันเด้ สามเหลี่ยมอยู่ในก้อนเดียวกันบ่แยกกันบ่ได้อยู่นำกัน ฉะนั้นบูชาหนึ่งก็ได้แก่อันหนึ่ง ได้ทั้งสาม เนาะฉะนั้น พวกเราก็ได้ทำการบู